การเมืองไทยกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออีกคราวหนึ่งครับเมื่อที่ประชุมกกต.มีมติให้นายทะเบียน ซึ่งก็คือเลขาธิการกกต.ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่า พรรคก้าวไกลและคณะกรรมการบริหารนั้น ที่กระทำการหาเสียงโดยใช้มาตรา 112 เข้าข่ายล้มล้างการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจะยุบพรรคจะตัดสิทธิ์หรือไม่ครับ
แน่นอนครับกกต.มีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญ ให้ยุบพรรคก้าวไกลแต่แน่นอนครับถ้าวันไหนแล้วแต่เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องจากกกต.ก็บอกว่า
ครับ
ประมาณ4เดือน อยู่ประมาณ4เดือน
ระยะเวลา
ระยะเวลาประมาณ4เดือนถึงจะวินิจฉัยว่ายุบหรือไม่ยุบคำถามคือตอนนี้ไอเนี้ยมติของกกต.เนี่ย ถึงศาลรัฐธรรมนูญยัง
ยัง
จะได้นับหนึ่งไง
มติกกต.มอบหมายให้นายทะเบียน
ยังเหรอ ครับ
ไปพิจารณาและก็ส่งสำนวนไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยครับ
ครับ
นายทะเบียนหลังจากนี้ไปประชุมทีมแล้ววันนี้ครับ ประชุมเรียบร้อยแล้วเพื่อพิจารณาหารือกันในเรื่องของข้อกฎหมายที่จะส่งไปว่าวงเล็บ1วงเล็บ2วงเล็บ3และ ข้อที่ขอให้ศาลวินิจฉัยต้องปรึกษากับอัยการด้วยนะพี่วีใช้เวลานิดนึง
แน่นอนครับ ใช้เวลาหนึ่งยังไม่ตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้รับนะ
ยังไม่ได้รับ
เพราะวันพุธหน้าประชุม ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาลุ้นกันเพราะถ้ารับแล้วเขาจะบอกรายละเอียดต่างๆแต่วันนี้
ครับ
ประธานกกต.คุณอิทธิพรบุญประคองเนี่ยชี้แจงที่มาที่ไป ทำไมกกต.ถึงชงศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลครับ
ตามกฎหมายนะครับ มาตรา 92 ถ้ากกต.ส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยยุบพรรค กกต.สามารถยื่นขอให้ศาลพิจารณาเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ไม่ได้กำหนดระยะเวลาไว้นะครับที่เป็นระยะเวลาก็คือ ถ้าขอให้ศาลสั่งไม่ให้ตั้งพรรคใหม่หรือขอให้ศาลสั่งไม่ให้เป็นกรรมการบริหารพรรคอื่นอันนั้นมีกรอบเวลาว่าศาลจะสั่งได้ไม่เกิน10 ปีครับ
นั่นคือคำชี้แจงของประธานกกต.ครับ
มี2มาตราที่พึงต้อง จดจำนะหนึ่งคือพรปว่าด้วยพรรคการเมืองปี 60 มาตรา 92 และมาตรา 94 92 ว่าไงฮะ
92เนี่ยในกรณีที่พรรคการเมืองกระทำความผิดตามมาตรา 72 และมาตราอื่นๆเนี่ย
ครับ
ให้กกต.ยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคครับ
อันนี้เขายื่นยุบพรรคตามมาตรานี้
ตามมาตรานี้
เพราะเข้าข่ายการล้มล้างอะไรก็ว่ากันไปนะ
ผลจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในตอนต้นจากการใช้มาตรา 112 ไปหาเสียง
มาตรา 94
มาตรา 94 มันมี2วรรคเท่านั้นนะครับ
ครับวรรคนี้น่าสนใจครับกรรมการบริหารเนี่ยครับ
เมื่อถ้า ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ยุบพรรคการเมืองแล้วเนี่ยให้นายทะเบียนสั่งยุบพรรคการเมืองนั้นและประกาศในราชกิจจานุเบกษาห้ามใช้ชื่อย่อห้ามใช้อะไรทั้งหมด
ไอ้นี่ยุบไป
วรรคสอง ห้ามมิให้ผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารของพรรคการเมืองที่ถูกยุบและถูกเพิกถอนสิทธิ์
อืม
รับสมัครการเลือกตั้งเนี่ย นะครับเพราะเหตุดังกล่าวไปจดทะเบียนตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่ หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมือง หรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่อีก ทั้งนี้ภายใน10 ปีนับตั้งแต่วันที่ถูกยุบครับ
ก็คือว่าห้ามยุ่งการเมือง10 ปี
นั่นแหละ
ไม่เกิน10 ปี
เนี่ยวรรคสองเนี่ย
เรื่องของผลกระทบของกรรมการบริหารพรรคกับการยุบพรรคเนี่ยก็อยู่ประมาณ10 ปีนะฮะแต่เรื่องจริยธรรมเนี่ยมีโอกาสได้ตลอดชีวิตนะฮะ
นั่นน่ะสิตอนนี้กรรมการบริหาร
ครับ
พรรคก้าวไกลในยุคคุณพิธาหนาวหนาวร้อนร้อนครับ
ครับ
กรณีของกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลก็มีอีก2ชุดเช่นเดียวกันชุดแรกคือกรรมการบริหารที่ถูกเลือก
อันนี้ชุดแบบชุด10
ขึ้นมา ประมาณ10 คน
คนนี้สุ่มเสี่ยงที่สุดเหรอ
ใช่
อ๋อชุด
สุ่มเสี่ยงที่สุด ดูนะครับพรรคก้าวไกลหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคเหรัญญิกพรรคนายทะเบียนพรรคกรรมการบริหารพรรคตามสัดส่วนภาค
อืม
เหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือและปีกแรงงานครับไม่มีรองหัวหน้าพรรคคุณเห็นไหมกรรมการเหล่านี้ไปเลือกรองหัวหน้าพรรคขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง
ครับ แสดงชุดนี้เสี่ยงที่สุดถ้ากรณียุบพรรค
ใช่ นี่
แต่
กรรมการบริหารไปตั้งรองหัวหน้าพรรคขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง 3-4 คน
ครับ
และตั้งรองเลขาธิการอีกหลายๆคน
ครับ
ตั้งรองโฆษกอีกหลายๆคนเพื่อมาบริหารจัดการภายในพรรคครับถามว่าคนเหล่านั้นเป็นกรรมการบริหารหรือไม่
ปัญหาคือมีอยู่2ชุดชุดที่แบบกลุ่ม10 คนแรกใช่ไหมและกลุ่มหลังที่แต่งตั้งรองต่างๆรวมแล้ว 26 คนนะฮะ
เนี่ย พี่วีเนี่ย สุพิสารรองหัวหน้าพรรค
เมื่อกี้ไม่มีนะนุช
เมื่อกี้ไม่มีอ่ะ
ครับ
พิจารณ์รองหัวหน้าพรรค
ก็
ณัฐวุฒิบัวประทุมรองหัวหน้าพรรคศรีกัญญารองหัวหน้าพรรค
ไม่มีอยู่นุช
เห็นไหมล่ะแล้วที่เหลือคนอื่นๆเนี่ยนี่เป็นรองเลขาธิการบ้าง นะครับเป็นรองโฆษกบ้าง
โฆษกล่ะ ใช่ไหม
คนเหล่านี้ก็หนาวหนาวร้อนร้อนๆครับ
คำถามคือแล้วจะสุดท้ายแล้วมันต้องพิสูจน์อะไรนายทะเบียนพรรคการเมืองต้องพิสูจน์ใช่ไหมต้องพิสูจน์กับศาลใช่ไหมว่าใครเกี่ยวข้องบ้าง
ศาลจะต้องเป็นคนร้องขอต่อนายทะเบียนก็คือกกต.ว่าตกลงกรรมการเนี่ย กรรมการบริหารพรรคและกรรมการที่มีส่วนร่วมในการบริหารพรรค
ครับ
เพื่อเดิน หน้าเอามาตรา142มาหาเสียงเนี่ยมีใครบ้าง
อ๋อต้องพิสูจน์ตัวจริง
ใช่
ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นคดีของก้าวไกลอย่าต้องไปหักล้าง ในเรื่องราวเหล่านี้ให้ได้ครับ
ต้องบอกว่าคดี1-2เนี่ยชี้ชะตาว่ายุบก้าวไกลหรือไม่เนี่ยเส้นทางเนี่ยเราบอกมาตลอดหลังจากที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีมติว่าปฏิปักษ์และล้มล้างการปกครองขัดรัฐธรรมนูญมาตรา49วรรค
ครับ
1เนี่ยแล้วก็คำสั่งของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผูกพันทุกองค์กร ผูกพันทุกองค์กรก็มี2องค์กรที่ผูกพัน
ครับ
ปปชนี้ตอนนี้เขากำลังตั้งเรื่องกันอยู่ยังไม่รู้เรื่องจริยธรรมร้ายแรงว่านไปนะแต่ที่คืบหน้าตอนนี้อย่างที่บอกคือกกต.ไงที่มีมติแล้วเอกฉันท์เนี่ยให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
อันนั้นเป็นทาง
ยุบพรรค ก้าวไกลเพราะฉะนั้นหลังจากนี้หลังจากศาลรัฐธรรมนูญรับเนี่ยประมาณคาดว่า4 เดือนเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็จะวินิจฉัยว่ายุบพรรคหรือไม่
ระยะเวลาหลังจากนี้ไปพี่วีว่า4 เดือนเนี่ยจะลุ้นระทึกกันครับ
ใช่
ตอนนี้พรรคก้าวไกลสู้เต็มที่ หลังจากที่ที่ประชุมของกกต.มีมติเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องยุบพรรคครับ
ครับ
เขาสู้ในหลายๆประเด็นครับ
แน่นอนครับสู้เต็มที่ยังไงวันนี้มีคำตอบจากหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ
ผมคิดว่าบทเรียนที่สำคัญน่าจะเป็นบทเรียนสำหรับสังคมไทยและผู้มีอำนาจมากกว่าว่าการยุบพรรคการเมืองเนี่ยไม่นำไปสู่การแก้ไขปัญหาทางการเมืองแต่อย่างใดซ้ำร้าย อาจจะนำไปสู่การขยายความขัดแย้งทางการเมืองได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดซ้ำร้ายนะครับการยุบพรรคการเมืองด้วย อ้างเหตุผลเรื่องการล้มล้าง นะครับการปกครองการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ ในทางด้านกลับยิ่งดึงประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองมากขึ้น เรื่องนี้ต้องระมัดระวัง
นี่
แน่นอนครับ
ข้อเป็นข้อสังเกตของหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ
ที่น่าสน ครับ
และตั้งประเด็นไว้ ตอนนี้เขาสู้ยังไงตอนนี้ สิ่งที่ก้าวไกลต้องพิจารณาคือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ตัดสินเรื่องนั้นมันมีผลผูกพันต่อทุกองค์กรแล้ว
ครับ
และเป็นศาลตั้งต้นในการยุบพรรค
และศาลตั้งต้นนี้อาจจะไปสู่ความขัดแย้งอะไรแล้วแต่ปัญหาต่อไป
เพราะฉะนั้นต้องต่อสู้ให้เต็มที่
คือคำถามคือทางหัวหน้าพรรคนะคุณชัยวัฒน์บอกชัดเจนว่าคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยจะทำให้เราต่อสู้ได้ยากมากกว่าในคดีอื่นๆนะเพราะต้องบอกว่าวันที่ศาลอ่านเนี่ยนะ
มัน โอ้โห ละเอียดยิบเลยครับ
ละเอียดยิบนะ
ไปดูให้ดีนะ ต่อมาหน้าที่ของพรรคก้าวไกลต้องต่อสู้ในการไต่สวนให้ข้อเท็จจริงให้มากที่สุดครับ
ครับ
ตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญกำลังแปลเป็นภาษาอังกฤษส่งรายละเอียดในการวินิจฉัยเนี่ยให้ทั้งโลกได้รับทราบว่าทำไมต้องตัดสินแบบนี้
และแน่นอนครับพรรคก้าวไกลหัวหน้าพรรคมองถึงว่ากรณีนี้เรื่องล้มล้างเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องซอกกร่อนบ่อนทำลายสถาบันในด้านกลับ ก็ได้เพราะเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของความอ่อนไหวความขัดแย้ง
นี่คือข้อสังเกตของคุณชัยธวัฒน์ครับ
ถูกต้องครับ
การต่อสู้ของพรรคก้าวไกลตอนนี้พิธาเนี่ยนี่
โอ้นี่มานี่
<laughs> ไอจีใช่ไหมอินสตาแกรม
ของตอนก่อนเลือกตั้งมีอะไรนะไม่มีเราไม่มีลุงนะไม่มีเราไม่ลุง
มีเราไม่มีลุง
นำมาซึ่งชัยชนะ พรรคอันดับ151เสียงตอนนี้
และคราวนี้
ไม่มีพวกคุณไม่มีพวกเรา
<laughs>
ไม่มีก้าวต่อไปไม่มีพวกคุณไม่มีพวกเรา
จาก
นี่
นี่ตอนนี้เริ่มละ
เริ่มนะ ครับ
ขณะที่คุณธนาธร
เป็นไงฮะ
บอกว่าเขาไม่หวั่นไหวเรื่องนี้หรอก
เมื่อวันที่10นี้วันที่10
เชื่อว่าผู้สนับสนุนจะเข้าใจและพร้อมที่จะเดินหน้ากันต่อไป
ครับ
และเชื่อมั่นว่าการยุบพรรคจะทำให้คนเห็นอกเห็นใจมากขึ้น นะครับและมองเห็นถึงความไม่เป็นธรรมความไม่ถูกต้องมันดำรงอยู่ครับแน่นอนครับ ทุกคนมองในมุมของตัวเองขณะที่คุณไอติม
ครับ
พริษฐ์ วัชรศิลป์บอกว่ายังไงพี่วี
ทีมกฎหมายก็ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพรรคตามกระบวนการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการยุบพรรคต้องทำเต็มที่หากพรรคก้าวไกลสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ก็จะมีการสร้างบรรทัดฐานที่ถูกต้องสำหรับการเมืองไทยในอนาคตฟังคุณไอติมตอนนั้นบอกว่าก็มีเตรียมการไว้หลายซีนารีโอไม่ว่าจะเป็นยุบไม่ยุบทำอะไรเขาเตรียมพร้อมหมดแล้ว
ครับ ครับ
ไม่รู้ถึงพร้อมตั้งเตรียมพรรคใหม่ไหม
เตรียม
ต้องเตรียมเลย
เขาเตรียมไว้แล้วครับ
ครับ
พรรคร่วมรัฐบาลก็มองในมิตินี้และติดตามอยู่เหมือนกันนะ
ต้องบอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยยังอยู่ใน list นะที่กกต.กำลังสรุปเหมือนกันนะว่าจะยุบไม่ยุบส่งไม่ส่งเนี่ย
คุณอนุทินบอกว่าเห็นใจก้าวไกลนะ
ครับ
เรื่องยุบพรรคการเมืองอ่ะคงไม่มีพรรคไหนเห็นด้วยหรือดีใจหรอก
ใช่
ในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองด้วยกันน่ะ ก็ต้องให้กำลังใจพรรคก้าวไกลเขาแต่เป็นเรื่องของกฎหมายและมันมีกระบวนการและมีขั้นตอน
ครับ
ในเรื่องของพลปอยู่ของข้อกฎหมายเพราะฉะนั้นกฎหมายมันก็ต้องเดินไป
ใช่ครับ
การยุบพรรคในประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่ารอบนี้จะทำให้เกิดการเมืองเปลี่ยนแปลงไหม
เป็นคำถามน่าสนใจเพราะอีกอย่างที่บอกคือก้าวไกลเป็นพรรคอันดับหนึ่งนะถ้ามีการยุบพรรคก้าวไกลขึ้นมาเนี่ยแรงกระเพื่อมทางการเมืองเกิดขึ้นแน่นอนครับไม่ยุบพรรคก้าวไกลแรงกระเพื่อมก็มียุบพรรคก้าวไกลแรงกระเพื่อมก็มีมีทั้งสองด้านเลย
ครับ
อันแรกเลยนะพรรครัฐบาลเนี่ยถ้าเกิดกรณียุบนะ พรรครัฐบาลเนี่ยเป็นพรรคกลุ่มแรกๆเลยตกปลาในบ่อเพื่อนแน่นอนครับและทุกครั้งที่เกิดกรณีการยุบพรรคขึ้นมาตั้งแต่อนาคตใหม่แล้วและก็หลายๆครั้งหลายๆพรรคเนี่ย มีโอกาส 10-15% สสเดิมไม่ไปกับพรรคเดิม ย้ายขั้ว
เอามือ
มาอยู่อีกขั้วหนึ่ง
<laughs>
10-15% คำนวณแล้วกันฮะ ตอนนี้พรรคก้าวไกล148ที่นั่งนะเพราะมีเรื่องของสสออกไปจาก111
ครับ
148ที่นั่งเนี่ย ถ้าเกิดกรณียุบพรรคก้าวไกลขึ้นมาประมาณ 10-15% ย้ายข้ามขั้วรัฐบาล จำไว้เลยฮะ
เฉลี่ยสถิติมันบอกเช่นนั้นครับ
ครับอำนาจต่อรองถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นมาอำนาจต่อรองขั้วรัฐบาลอาจเปลี่ยนไป มันอยู่ที่ว่าใครตกปลาในบ่อเพื่อนได้
ครับ
มากน้อยแค่ไหนและตอนนี้เตรียมแล้วนะฮะเตรียมยุทธการไว้แล้วนะครับ
คือ
แต่ละพรรคเนี่ย
ตกปลาในบ่อเพื่อน
ในบ่อเพื่อนนะครับเตรียมไว้แล้วนะ
สัดส่วนโควต้าของครม.จะเปลี่ยนไหม
เอาถ้าเกิดว่าเขาได้สสมาเพิ่มเนี่ยเวลาเจรจาเรื่องครม.ก็ต้องเจรจากันใหม่ฮะธรรมชาติมากเลย
เพราะฉะนั้นมันจะส่งผลไปถึงมิติทางการเมืองและรัฐบาลในอนาคต
และถ้าเจรจาต่อรองประสานผลประโยชน์ไม่ลงตัวแรงกดดันจะกระทบต่อรัฐบาลนะ ส่งผลอาจถึงขั้นแบบ worst case scenario ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ก็ได้ เป็นไปได้หมดเพราะพรรคก้าวไกลเป็นพรรคอันดับหนึ่งที่ชนะเลือกตั้งมาเพราะ ไม่ยุบจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอีกแบบหนึ่งยุบพรรคก้าวไกลก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอีกอย่างหนึ่งการเมืองเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ